สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมเข้ามาถ่ายนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับผม กับรถขุดนะครับที่ใช้งานนะครับแคท313นะครับ D2GC นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาชมนะฮะรายละเอียดต่างๆ งานขุดตรงนี้นะครับ ก็ทำการขุดมาแล้วร่วมๆ10 วันนะครับ พื้นที่โดยรวมตรงนี้อยู่ที่4ไร่นะครับ4ไร่นะครับ ก็ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือยังเหลืองาน ขุดทอยดินทำโคกนะครับ เพิ่ม ความกว้างของคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็งานตกแต่งนะครับ รีดให้สวยงามนะครับ ก็ส่วนของข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับ รูปทรงธรรมชาตินะครับผม ก็ มีความลึกโดยเฉลี่ยตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 8 เมตรนะครับ เราเจาะเป็นสะดือลงไปนะครับ มี 5 เมตร 4 เมตรนะครับ มีชานนะครับ ก็ไล่เป็นสะดือน้ำนะครับ ถ้าเราขุดลึกทีเดียวเนี่ยนะฮะมูลค่าของงานจะสูงนะครับ เราใช้วิธีการเจาะนะฮะตรงนี้นะครับ เจาะเป็นหลุมเป็นหลุมลงไปนะครับ ก็ตะพักก็จะมีตั้งแต่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างแล้วก็มาชั้นบนนะฮะก็คือตะพักเนี่ย ตะพักแรกที่เราขุดไปแล้วตรงนี้จะท่วมไปแล้วนะครับ น้ำนี้ก็คือน้ำที่ออกจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตื้นลงมานี่นะครับ ตรงนี้ก็พอเวลาฝนตกมาน้ำก็จะอยู่เต็มตรงนี้นะครับ ก็ จะทำให้ สัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับปลานั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นมาว่ายเล่นได้นะครับ มากิน พวกจุลินทรีย์นะครับ พืชต่างๆนะครับ ให้ว่ายเล่นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของปลานะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟักไข่นะครับ มีพื้นที่ฟักไข่นะครับ ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกเนี่ยก็จะเชื่อมต่อคลองไส้ไก่นะฮะมีหลุมนี่ฮะในช่วยเรื่องของการกระเพื่อมของน้ำนะครับ ก็ท้ายคลิปผมก็จะมีมุมบนจากโดรนนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ หน้างานของตรงนี้นะครับ ก็จะเชื่อมด้วยคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ของเราก็มีความกว้างโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 4-5 เมตรนะครับก็ยืดหยุ่นนะฮะตามสภาพของพื้นที่นะครับ โคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับก็การขุดเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้อง fix นะฮะ 100% เหมือนงานหลวงนะครับก็คือผมเนี่ยจะเหมาขุดคลองนะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 4-5 เมตรนะครับขุดส่วนของคลองนะฮะขึ้นมาทำคันล้อมที่นะฮะคันล้อมที่เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า พื้นที่ตรงไหนนะครับเป็นพื้นที่ที่ ไม่จำเป็นมากมายนะครับเราก็โยนดินขึ้นมาทำโคกนะฮะตรงไหนจำเป็นเราก็ขึ้นมาคันล้อมนะครับ จะยืดหยุ่นนะครับไปตามภูมิพื้นที่นะครับ พื้นที่ต่ำที่สูงนะครับ ตอนนี้รถขุดของเราก็ทำการโยนดินนะฮะเอาไปตากก่อนเพราะว่าดินที่เราขุดตอนนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่เลยจะเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวลูกรังนะครับ สังเกตได้เลยนะครับผมจะเป็นก้อนๆหน่อยนะครับที่เราพรวนดินไว้ก็คือตาก ดินให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยว ดินแห้งเราก็จะเกลี่ยให้เสมอกันนะครับ นี่ฮะน้ำใสเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อมที่นะฮะคันล้อมที่นะครับ นี่นะครับเราก็เอาดินมาตากก่อนเนาะตรงดินตรงนี้เปียกหมดเลยนะครับ ตอนฝนตกมาเนี่ยจะติดรองเท้าเลยนะครับ ตอนนี้เราตากดินให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลังเนาะนะครับ เนี่ยนะฮะข้างๆเขาก็ทำไร่นาสวนผสมเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นเชิง ส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับก็มีต้นกล้วยต้น มะละกอนะครับมีมะม่วงนะฮะมีครบเลยนะครับที่เจ้าของที่ตรงนี้เขาปลูกไว้เนาะนะครับแต่ ก็เป็นโคกหนองนาเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีคลองไส้ไก่นะครับมีบ่อเป็นระบบน้ำหยดแล้วก็สปริงเกอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนาโมเดลเนาะนะครับพื้นที่เต็มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จงานผมก็จะมาอัปเดตหน้างานให้พี่ๆได้รับชมนะครับในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับคลองไส้ไก่ก็จะ เชื่อมไปเลยนะครับแล้วก็จะคดเคี้ยวไปตามรูปทรงของพื้นที่นะครับมีคด เคี้ยวไปนะครับ คลองไส้ไก่ที่เราขุดคดเคี้ยวเนี่ยก็เพื่อ ช่วยในเรื่องของการกระจายความชุ่มชื้นนะฮะให้ ในพื้นที่เราให้มากที่สุดนะครับถ้าเราขุดตรงเนี่ยนะฮะ ขุดตรงเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือประหยัดพื้นที่เนาะนะครับแต่ความกระจายความชุ่มชื้นเนี่ยนะฮะก็จะ ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะกระจายความชุ่มชื้นอยู่ที่ประมาณสัก7เมตรนะครับถึง10เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยนะครับเป็นดินเหนียวหรือว่าเป็นดินทรายนะฮะดินทรายก็จะซึมหน่อยนะครับดินเหนียวก็จะ ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะครับ ก็ข้อดีของดินทรายดินเหนียวก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ดินเหนียวก็จะบำรุงดินยากหน่อยนะครับส่วนดินทรายก็จะบำรุงง่ายนะครับ เนี่ยน้ำใสเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เรื่องงานขุดออกแบบนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0827511163 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0659266987 นะครับก็ โทรมาสอบถามปรึกษางานขุดโคกหนองนาโมเดลกับผมได้นะครับ บริการขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับครบวงจรเลยนะครับ ข้อดีของการขุดโคกหนองนาก็คือการที่เราขุดบ่อน้ำแล้วเราก็จะได้โคกอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างเขามาถมที่เนาะหนึ่งเลยเราได้บ่อสองเราได้โคกนะฮะก็คือเราเหมือนสมมติว่าเราจ้าง เหมือนเราจ้างขุดบ่อแต่เราได้โคกด้วยนะครับเราไม่จำเป็นต้องถมที่เนาะนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ก็ถือว่าเราลดค่าใช้จ่ายได้นะครับยกระดับพื้นที่สูงขึ้นเดี๋ยวผมพามาชมอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ขอตัวนะครับ คลองไส้ไก่นะครับตรงนี้เป็นโคกนะครับที่เราขุด ทอยดินขึ้นไปนะครับจากบ่อแล้วก็ส่วนของคลองไส้ไก่ด้วยนะครับ แล้วมวลดินที่เหลือเอามาทำคันล้อมที่นะครับ เนี่ยนะฮะคันล้อมที่นะครับก็ยกระดับคันล้อมที่สูงขึ้นโดยเฉลี่ยอยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับก็จะไม่ฟิกเกินไปนะครับเพราะว่าโคกหนองนาโมเดลก็คือ การทำพื้นที่ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ ของไส้ไก่นะครับ ก็จะมีอ้วนบ้างผอมบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับของหน้างานตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างหน้านะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ มีชานหลุมขนมครกนะฮะที่เจาะเป็นทรงกลมลงไปนะครับเชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่นะครับ นะฮะพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็ต้นไม้ตรงนี้นะครับเราจะทำการขนย้ายนะครับเอาไป ทิ้งนะครับที่ เจ้าของที่ต้องการทิ้งนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าตรงไหนนะครับ ก็มีคลองไส้ไก่เราก็จะขุดเชื่อมมานี่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าของพื้นที่นะครับพื้นที่โคกหนองนาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขุดดินยกระดับถนนให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้รถสัญจรเข้าไปได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อมที่นะครับ ก็สามารถสร้างกำแพงได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ถนนนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ผมโคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็ตรงนี้เราขุดเป็นโคกหนองนาเป็นเชิงเกษตรนะครับ ไม่ได้เอามวลดินที่ไหนไปขายนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เจ้าของที่เขามีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้วนะครับผม ก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ พื้นที่4ไร่นะครับ ครับผมเดี๋ยวพามาชมอีกมุมหนึ่งนะฮะของหน้างานนะครับ คลองไส้ไก่ก็จะคดเคี้ยวนะครับ ไปตามธรรมชาตินะครับ เอาดินขึ้นมาทำคันล้อมที่นะครับ แล้วก็เอาไปทำโคกด้วยนะครับ นี่ฮะหน้างานของเราก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ID Line ขึ้นมานะครับ ให้พี่ๆได้แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจด้วยนะครับ ผมปรีชาเจริญทรัพย์ บริการขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาสอบถามออกแบบกับผมได้นะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ผมสวัสดีครับ